ยุติธรรมให้ความถูกต้องโปร่งใสและเป็นที่พึ่งของประชาชนและสังคมกฎหมายไม่ว่าประเทศไหนมีไว้เพื่อรักษาสิทธิรักษาความปลอดภัยรักษาความสงบ กฎหมายนั้นก็ลึกซึ้งใช้ให้ดีก็ดีแปลความให้ดีก็ดีใช้ไม่ดีหรือหาช่องโหวในทางในการปฏิบัติต่างๆมันก็ไม่ดีมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นทั้งศาสตร์เป็นทั้งศิลป์เรื่องกระบวนการยุติธรรมเนี่ยแต่ถ้าบัตรหนักถึงความถูกต้องหรือพูดง่าย ความสุขของส่วนรวมความสงบสุขและความมั่นคงของประเทศชาติก็จะไปในทางที่ถูกก็จะอ่านกฎหมายหรืออำนวยการยุติธรรมได้อย่างไม่ผิดผู้พักษาก็เป็นมนุษย์เป็นคนมีอารมณ์แต่ถ้าเผื่อทบทวน ศินธรรมหรือจรญยาบัรของผู้พิพากษาไว้ก็จะไม่ออกนอกกรอบที่ผิดท่านทั้งหลายได้เรียนมาได้ศึกษามาและได้เรียนรู้ว่าอะไรมันผิดอะไรมันถูกอะไรมันดีอะไรมันไม่ดีอะไรที่จะทำให้มันเดือดร้อนกับชาติบ้านเมืองก็คงจะไปรู้แล้วว่าอะไรไปไปในทางที่ถูกไม่ถูก ก็ขอให้มีสติมีปัญญามีทัศน,น,นกติที่ถูกต้องและอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนก็จะเป็นสิริมงคลกับตนเอง